สวัสดีค่ะ ดิฉันนางทัศนีรวิวงศ์ เป็นข้าราชการครูบำนาญอยู่ที่อำเภอเวียงสะ อำเภอเวียงสะจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ
เคยเป็นนวดมา
แล้วก็เป็นโรคเกี่ยวกับนอนไม่หลับนี้มาประมาณ สามสิบกว่าปีได้แล้วค่ะ คือนอนไม่หลับมันทรมานมากค่ะ แล้วก็ต้องไป คือต้องไป ไปโรงพยาบาล คือมันทำยังไงก็ก็ไม่หลับอะค่ะ ไปโรงพยาบาลสวนสรานรมอะค่ะ โรงพยาบาลเกี่ยวกับเกี่ยวกับทางจิตเนี่ยรักษาทางจิตเวช หมอก็ เข้าไปสัมภาษณ์ไปพูดคุย แล้วก็ให้ยามาทาน ครั้งละประมาณ สามเดือนค่ะ ประมาณสามเดือนก็ทาน บางครั้งก็ทานยาก็ไม่หลับอะค่ะ ทานยาก็ไม่หลับ บางครั้งก็หลับ มันก็เป็นอย่างนี้อยู่ สมัยที่สมัยที่ยังสอนเด็กอยู่นะคะ คือ ไปสอนเด็กคือบางทีไม่หลับ คืนที่หนึ่งไม่หลับ คืนที่สองก็ไม่หลับ สามไม่หลับ มีเจ็ดวันค่ะ มีเจ็ดวันตอนนั้นไม่หลับ แต่ก็ยังไปสอนเด็กได้ แต่ว่าหน้าตามันอิดโรย คือรู้ตัวเองอิดโรย ตอนหลังก็ มาได้ทราบพี่ชายโทรศัพท์มา มาคุย เรื่องว่าเรื่องที่นอนสุขภาพนี้ค่ะ ก็พี่ชายบอกว่าเดี๋ยวอย่าเพิ่งลอง ให้พี่ชายลองก่อน ให้พี่ปราโมทลองก่อน ปรากฏว่าพี่พอพี่เขาใช้ไปหนึ่งคืนเขาก็โทรมาเขาก็โทรบอกว่าเออดีนะ ลองดู ลองซื้อดู ถ้าไม่มีเงินเดี๋ยวเอาของพี่ก่อน บอกว่ามีค่ะมี เสร็จแล้วก็ก็สั่งไปค่ะ ไปสั่งที่นอน ที่นอนเอ่อเขาเรียกที่นอนอะไรนะคะ
ไม่
ปรับธาตุ
ที่นอนสุขภาพค่ะ แล้วก็เอามานอนคืนแรก คืนแรกก็ยังยังไม่ไม่เท่าไหร่อะค่ะ เพราะว่าเรา คือคืนแรกพี่ก็คือไม่ไม่กินยาเลยอะก็คือทิ้งยาไปเลย เสร็จแล้ว มันทิ้งยาไปเลยไม่ได้อะค่ะ มันก็ต้องค่อยๆลด พอคืนที่สองก็คือเอายามากิน แต่ว่าลดลดยาลง ปรากฏว่าคืนที่สองหลับ คืนที่สองที่สามที่สี่ที่ห้าก็หลับอะค่ะ หลับมาตลอดก็รู้สึกว่าสุขภาพก็ดีขึ้น ค่ะสุขภาพดีขึ้นกับการใช้ที่นอนนี้ แล้วก็อยากจะ ขอบคุณ เอ่อ
อาจารย์ดร
อาจารย์ดรนงนุชแล้วก็
นนท์
สมุนไพรบ้านใบบุญใช่ไหมคะ
ครับครับ
ค่ะที่ช่วยให้เหมือนกับว่าเปลี่ยนชีวิตนะคะ กลางคืนก็ นอนแล้วก็อธิษฐานถึงหลวงปู่เทพโลกอุดร พี่ชายก็แนะนำบอกว่าให้ให้กราบทุกคืน แล้วก็แต่ว่าก่อนนอนที่ถึงนอนไม่หลับก็ไหว้พระแล้วทำสมาธิทุกคืนนะคะ ไม่เคยเว้น แล้วก็วันพระนี่ก็จะไปทุกวันพระ ไม่ไม่ไม่เคยเว้นนะคะทำบุญตลอด แล้วก็ คือคือได้มาเจอที่นอนนี้แล้วก็รู้สึกว่าว่าดีใจแล้วก็อยากจะบอกต่อ อยากจะบอกต่อคนที่นอนไม่หลับนะคะว่าไม่ต้องไปพึ่งยามาก ให้ให้ไป เอ่อหาหาดู search ทางทางอะไรทางเฟซบุ๊กเหรอคะเนาะ
ครับ
แล้วก็
บ้านใบบุญ
บ้านใบบุญนะคะเป็นที่นอน มันแปลกอ่ะพอเรานอนแล้วมันรู้สึกว่ามันเหมือนกับว่าการเจ็บป่วยการเมื่อยชาการที่เราปวดอะไรเนี่ยมันหายไปอะค่ะแล้วนอนไม่หลับก็มันดีขึ้นมันมันไม่น่าเชื่อค่ะมันไม่น่าเชื่อก็อยากให้ทุกคนเนี่ยคนที่นอนไม่หลับอะค่ะได้ได้เอาไปใช้ได้ได้สั่งซื้อแต่ราคามันก็ไม่ได้แพงอะไรค่ะกับกับสุขภาพของเรานี่เราเราเราได้เต็มที่เลยค่ะเพราะว่าการกินยานี่มันกินก็เข้าไปสะสมในร่างกายรู้อะค่ะแต่ว่าเราต้องกินแต่ว่าหลังจากนี้คิดว่าจะลดลงไปเรื่อยๆค่ะจะลดหลังจากใช้ที่นอนมาเจอที่นอนแล้วก็เป็นบุญเหมือนกันนะคะที่ได้มาเจอมาเจอที่นอนที่ของบ้านใบบุญนี้ที่นอนสุขภาพนี้ค่ะดีมากค่ะดีมากอยากให้ทุกคนได้ใช้นะคะก็ขอบคุณมากค่ะขอบคุณสำหรับบ้านใบบุญแล้วก็อาจารย์นงนุชนะคะที่ได้แนะนำที่นอนสุขภาพนี้ให้รู้สึกว่าใช้แล้วก็ดีมากๆค่ะอยากให้คนอื่นได้ใช้นะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ